สวัสดีครับพ่อแก่นครับ
สวัสดีครับโปรแกรม
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาหอดเป็นเขียนอย่างเดียวที่มาขอเลขคือเขียนอย่างเดียวดิ
ให้เขียนอย่างเดียวให้กันว่าจะให้คือให้เลย
เนาะ พอดีกันเขาก็กินข้าวเยี่ยมนะพอเนาะ
แม่นว่าจะกินข้าวอิ่มว่าจะกิน
ครับเที่ยงพอดี เว้นใดหลังจากที่ ให้เลข วิ่งไปแล้วเนาะเมื่อนี้สิจับคู่ให้บ่พอ
มันนี่จับคู่พร้อมแล้วก็ให้เรียกความฝันพร้อม
โอ้ฝันแล้ว
เนี่ย ฝันแล้ว
ฝันประกอบตัวเลขความเรียบร้อย
ฝัน ฝันสองคืนฝันสองคืนมันจะคอนกับเลขเขาฝันพร้อม
ครับผม เดี๋ยวค่อยว่ากันในส่วนเลขความฝันเอาจับคู่สักกัน
จับคู่กันเนาะ
อยากเห็นเลขจับคู่แล้วละบาดนี้
ไปเห็นเลขจับคู่กันบ่
ครับผม
เลขจับคู่กันนี่เนาะ
ครับ
ตามให้ไปแล้วก็คือให้ไปแล้วคือตัวใดก็เป็นตัวนั้นบ่มีเพี้ยนหนีไปใส่
ครับ บ่มีเพี้ยนหนีไปใส่
แมน
เว้นไว้แต่สิฝันเป็นจังไดเท่านั้น
แล้วเขาฝันนี่ต่างหาก
ครับ
จะให้วิ่งหนึ่ง
ครับ
วิ่งหนึ่ง
เด้อวิ่งหนึ่งเด้อ
ครับ
แล้วก็วิ่งสาม
วิ่งสาม
คือเก่าความวิ่งนี่คือวิ่งตัวเก่า
ครับวิ่งหนึ่งกับวิ่งสาม หาวันนี้สิจับคู่ในส่วนของเลขหนึ่งกับเลขสามบัด ครับผมหนึ่งสิจับคู่ใส่หยังรุ่นเบิ้งครับพ่อพี่น้องสามสิจับคู่ใส่หยัง
วิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งและวิ่งสาม
ครับ
แล้ว ถ้ามาด้วยกันก็คือ31เม็ดเดียวเนาะ
31เม็ดเดียว
31เม็ดเดียว
ครับ
ถ้ามาด้วยกันก็31เม็ดเดียว
ถ้าเกิดมันบ่มาน้ำกันบัดนี้มันสิมาจับคู่ซุมนี้
ถ้าบ่มากันจะจับคู่ให้เด้อ
ครับ
จับคู่ให้ จะจับคู่ให้ถ้าบ่มาด้วยกัน งวดนี้ จะหลายตัวอยู่
ครับ
5 6 ตัว
ทำนี่เห็นว่าหลายแล้วว่าแต่มันเถียงเนาะ
บ่หลายตัว1 1 1 1 1 1 1
ครับ
3 6 ตัวเรียนนั่นจะเอาไปเลขเป็นเลขข้อฝันเนาะ
ครับผม
เลขข้อฝันจะมาด้วยกันพร้อม
ครับ
อ้าวถ้าหากว่า31ถ้ามาด้วยกันต้องเป็น31เม็ดเดียวถ้าไม่มาด้วยกันจะจับคู่ให้เด้อ
ครับผม
จะจับคู่ให้
39
39 37
37
36
36
35
35
32
32
30
30
จะมีครู
ขันมาหลักสามถึกแล้วเลข
ที่ มาหลักสามเด้อแต่อยู่นี่นี่เด้อ
ครับ ครับผม
ถ้า FC ทุกท่านถ้าเห็นแล้วว่าชอบตัวใดมักตัวใดจัดอยู่ในนี่
ครับ
อ้าว ถ้าหนึ่งก็ต้องเป็น91
กับพี่นิด ครับ91
71
71
61
61
51
51
แล้วก็21
21แล้วก็
01 จะมาตามนี้เด้อ
01 ครับ
แต่ว่า31นี่บ่จัดให้เพราะว่าให้เป็นตัวเด่นไปแล้วเด้อ
มันมาเลยเด้
มาตัวเด่นให้แล้ว
ครับมัน
คือจัดอยู่นี่คือซื้อ31แล้วก็ วิ่ง1 3วิ่ง1ไปเลย
ครับผม
จะจัดให้ไปแล้ว ก็เลยบ่เอามาใส่ในนี่ให้เอาบัตร
ครับ ในส่วนเน้นเลขคำนวณเท่านี่ปะนี่พ่อ
เลขคำนวณนี่ คือว่าคันเลขติดศูนย์นี่มันจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเด้
ครับ
แม่นคันเลขติดศูนย์นี่งวดนี้เด้อคันมักเลขติดศูนย์คือมัก30มัก 30เท่านั้นแล้วก็คือในใจผู้เฮ็ดนี่มักเก้าเด้
30 ครับผม มาเก้าเอา39ไว้น้ำแน่สันนะ
มักเก้า 39
แต่ว่ากระแสศูนย์มันดังเอา30ไว้น้ำสมบัติ
30ไว้นั่นเพราะว่าเลขมันติดศูนย์งวดนี่ก็ได้
ครับ
มักเก้า
ครับ
39และ91เท่านั้นเด้
ครับผม
ให้ไปตัวเท่านี้ตัวนี้ให้ไปตัวเดียวเด้อ
ครับผมทั้งฟังเก้า
แต่ว่า 0 0 1นี่ มีสิทธิ์มาได้คือกัน
มีสิทธิ์ว่องอีกพอ
เพราะว่าติดศูนย์เด้
ว่องอีกกันมันมีสิทธิ์ครับ
เอาเลยบ่เอามีสิทธิ์มาได้คือกัน
ครับ
เอาวงให้เด้ออย่างละสองตัวเนาะ
ครับ
เอา
ให้ว่ามีเลขสี่หางนะ
แม่นเลขที่หาง เอาในงวดนี้
ครับ
ศูนย์มีสิทธิ์มาหลายอีหลีได้งวดนี้
ครับ
แม่นแต่ว่ามันเป็นหยังตี
ครับ
มันเป็นหยังตีคือเป็นหยังคือบ่ศูนย์ไว้เลยเพราะว่ามันคำนวณออกมาแล้วมันได้ตัวนี้
ครับ
คำนวณมาแล้วมันได้ตัวนี้ก็เลยบ่เฮ็ดศูนย์ไว้แต่ว่าศูนย์มันมาแห้งอีหลีเด้ในงวดนี้เด้
ครับผม
มาแห้งได้ก็เลยมีสิทธิ์มากคือ30และ 01เอาจับจุดให้แล้ว
ครับ ก็ถือว่าชัดเจน
เอาบันเนี่ยเอาเลขของฝันเนาะ เลขของฝันเนี่ย
เดี๋ยวให้ผมอธิบายจักหน่อยสักกันบาดนี้
เอาอธิบายไป
บาดนี้ก็จะมีเลขอยู่ ทั้งเบิดทั้งวันเลยก็มีเลขอยู่
12 คู่
ฟังละ6ชุด
6ชุดยักษ์ฟังชุด
ฟังละ6 ชุด ซึ่ง6ชุดนั่นก็มามีตัวเน้นอยู่ฟังละ2ชุด
แมน
เอาง่ายๆว่ามีเลข4หางละไปตัวเน้นนะ
แมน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 
ครับ แต่ซึ่งในส่วนติด3ก็เป็น39กับ 30แต่ว่าในส่วนติด1เนี่ยก็จะมี91กับ01
เออ
4หาง แล้วแต่ผู้ชอบมันเถอะชอบก็จัดขัดกับพันแต่วันนี้ในส่วนเลขความฝันวันนี้พอเอาลองเว้าสู่ฟังรูปเป็นใดเป็นจะเป็นเลขเป็นเบอร์วะ
เลขของฝันนี่คือฝันตองฝันขึ้นที่มาเอามันเป็นแบบว่าเรียกออกมาปุ๊บมันยังมาเมื่อรุ่นมากก็เรียกออกมาเอาเนาะก็เลยบ้านฝัน
ครับผม ครับ
ขึ้นรุ่นมาเลยมาฝันดิ
โอ้ขึ้นรุ่นมาให้ว่าฟันหลายขึ้นแล้วตัวนี้
เลยมาฝัน ฝันขึ้นวันที่18เนาะขึ้นวันที่17มาเนาะมานี่เลยให้แต่เจรีวิ่งก่อน
ครับ ครับ ครับ
เลยบอกว่า ขึ้นวันที่18ฝันวางสิฝันว่าผู้หญิงฝันว่าผู้ชายสองคนตีกัน แล้วผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ตีกันนะครับ พอพี่น้องฟังดีๆแล้วตีกันหมายถึงว่าทะเลาะวิวาททะเลาะกันตีกันชกกันเนี่ยนะ
ผู้ชาย ผู้ชายสองคนตีกันแต่ผู้หนึ่งตายผู้หนึ่งบ่ตาย
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ
เอาเลยตีเลยบาดนี้ผู้ที่ฝันนี่ผู้ฝันนี่ จะตีความหมายออกไปให้ว่า จะให้เป็นเลข3ตัว
ครับ
เนาะ มันจะเป็นไปได้สองอย่าง คือในคืนนั้นฝันผู้ชายตีกันผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ครับ
ก็เลยจะตีให้เนาะเอาเป็นเลขสามตัวนะ
ครับ ครับ
เป็นเลขสามตัว
505
จะตีให้จังซี่เพราะว่าผู้นึงตายเด้ ฝันว่าเขาเจ้าไปเอาเลขมา เขาเจ้าปล่อยตองวดแล้วเด้อว่าซั่น
อืม ครับ
ขึ้นต่อมาอีกเด้
คืนที่สอง
แม่นทัดกันมาอีกสองมื้อสองคืนเลยบานนี้เขาเจ้าไปเลขมาเลยอย่างนั้นเราต้องซื้อไว้ซะก่อน
ครับ
เขาเจ้าพอเขาเจ้าปล่อยมาแล้วว่าซั่น
โอ้
เอ้า ย้ายไปถามเราดูว่าซั่นบอกเนี่ย
ครับ
ไปถามเราดูเราได้มาตัวใดเขาเจ้าปล่อยตองวดว่าซั่น
ครับ
บานนี้พอดีไปจดอันเล่าผู้นั้นก็เลยจดให้เรา
ครับ
เลยถามเราเลยยางมาเลยถามว่า เราจดให้ตัวไหนล่ะยาย
ครับ
ว่าเขาปล่อยตองวด
ครับ
เลยว่าอ้าวจดลงให้นี่แล้วเนาะอ้าว
ครับ อ๋อ
9
ครับ
1 5
915โอ
เขาจะปล่อยมาตัวนี้เอ้า
้ ครับ
ขั้นปล่อยมาตัวนี้ผีบอกคนคนบอกขึ้นก็เลยบอกว่า9 2
2
5
925
นี่แหละ
เนี่ยมันก็จะมาเข่านี่คือเอาตัวนะพอเนาะ
กันมาเขาตัวนี้คือเก่านี่คือเรียกเขาฝันให้ยางมาสองสุดเด้อนี่ละ
โอ้ ครับ
แต่นั้นมาก็ว่าฝันอีกดอก
ครับ
ฝันเท่านี้แต่ว่าฝันสองคืนระวังคืนนี้ห่างกันอยู่กับตัวนี้สองคืน
อืม
มันจะมีแต่ว่าหานี่บ่หนีไปใส่ดิ
ครับ
เพราะว่า
หาว่านี้ไปใส่
บ่หนีไปใส่
52 50ก็มีแล้วเนี่ยชุดแรกเป็น50ก็มีแล้วเอา
แม่น 505แล้วก็ 525 915แล้วก็925
อ่า อืมครับผม
คือเรียกความฝันเนาะนี่เนาะ
ครับ
เนี่ยเอา FC ได้ยินแล้วถ้าหากว่าผมจัดไปอยู่ในนี่คันบ่ถือ ต้องในความฝันคันว่าผมตีความฝันบ่ถือ
ครับ
FC ทุกท่านที่ได้ยินและฟังอยู่ในขณะนี้เนาะ ถ้าหากว่าตีเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่ให้ FC ตัดสินใจ
อืม
ว่าไปว่ามักชอบตัวใด
ครับผม ครับผม
คันว่าผมพูดไปบ่ถือในความฝัน
อืม
ถ้า FC ว่าโอ้ยบ่แม่นเด้อตัวนั้น
ครับ
ก็ให้จัดไปแล้วก็เฮ็ดไปคิดไป
อืม
ถ้าว่าถูกต้องตัวใดให้ FC ทุกท่าน รับชมรับฟังในอยู่ในขณะนี้ก็ให้
ครับ
เอาตามใจตัวเองชอบตัวเองมัก
ครับผม
ครับผมก็บ่ได้ว่าต้องออกในตัวนี้ผมก็บ่ได้บังคับเด้เพราะว่าผมฝันผมบ่ตีคือกัน
ครับผม อืม
แอดมินทุกท่านที่รับฟังในขณะนี้
ครับ
ก็ต้องตีด้วยกันว่าผมฝันว่าจังซี่แหละ
ครับผม
คืนแรกก็ฝันว่า ผู้ชายสองคนตีกัน
ครับ
แล้วผู้นึงตายผู้นึงบ่ตาย
ครับ
ผมก็เลยตีความหมายออกมาจังซี่
อืม
มันสิแม่นบ่
ครับ
คันหากว่า FC ทุกท่านได้ยินแล้วก็ตีซ้อยกัน
ครับ
ว่าสิเป็นไปยังไง
ครับ
ตามจริงแล้วนี่ผู้ชายนี่ ผมก็ตีไปเป็น5และเป็น6เด้
เป็นห้าเป็นหกแล้วพอละ
เป็น 5เป็น6เด้
ครับ
คันตีว่าเป็น6นี่ผมก็สิบ่เอาใส่2เด้
คันหกเนี่ย
6แม่น
จะเอาไปใช้หยังมานี่พอ
สิเอาใส่606เด้หาเพื่อนเด้
โอ้กะสิหาเพื่อกัน
เพราะว่าผู้นึงตายเด้
โอ้ก็แปลว่ามั่นใจขึ้นว่าเลขงวดนี้สิหาบคันมาสามตัวนี่ขึ้นว่าสิหาบ
แม่น แม่นแม่นแม่น
อืม
ขั้นผมตีไว้ว่าผู้ชายเป็น6ผมจะเอาเลข2ออก
ครับ
ผมจะเอา606เอา0 ไว้ครึ่งคือเก่า
อืม ครับประสูนไว้เครื่องคือเขา
เพราะว่าผู้นึงตายเด้
คันในกรณีที่มาหกมา
แม่นแม่นคันเอา606ก็คือเอา0ไว้ครึ่งคือเก่าแบบนี้แหละ
ครับ
อันนี้ เลยว่า ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเอ้าแล้วคนสองคนสองคือสิบ่มีว่าซั่น
ครับ
เอ้าคันสองบ่มีสิเอาไปไว้จังไดเอ้าก็เอาหาสองหาตัวว่าซั่นผมก็เลยเอาไปตามเพิ่นบอกเนาะ
ครับ โอ้
ตามดุลพินิจแต่ว่าแต่ละบุคคลเพิ่นตีความหมายมาจังซี่
ครับ
ผมเลยหาสองหาเด้อ
ครับผม
ผมจะให้4ชุดในความฝันของผมแต่ว่า FC ฟังไปแล้วว่าห้วยมันบ่แม่นเด้มันต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้แล้วแต่
ครับ
FC ทุกท่านเนาะตามรับชมรับฟังนำกันว่าจะเป็นตัวใดนั่น
ครับ ครับ
ให้ออกความเห็นมาแล้วก็ตีไปในความฝันของผมเด้อ
ครับ
คันผมฝันออกไปมันสิแม่นอยู่เด้คือ
แม่นแม่นแม่นพอแกนขันแม่นฝันเห็นมางวดก่อน หลายงวดที่ผ่านมาล่ะไป
แม่นแม่นแม่น
คันได้ฝันแม่นรถคันฝันประกอบ
แม่น คือผมฝันว่าผมตีให้180เนาะ1กับ7จะเป็นตัวเดียวกันเด้
ครับ
1กับ7จะเป็นตัวเดียวกันคันเป็น7นี่ก็จะเป็น 780ผมก็เลยตีให้180 ลักษณะนั้น
ครับ ครับ อืม
เขาทั้งฝันทั้งคำนวณนะพ่อเมื่อกี้
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
ก็เลยจะเป็นลักษณะนั้นแต่ตามจริงแล้วนี่ คันว่าผู้ชายตีกันนี่ผมก็ตีไปซ้ำนี่แหละว่า505เลข3ตัว
ครับ
แล้วก็525แล้วขึ้นรุ่นมาผมก็มาฝันว่า
ครับ
เขาเจ้าไปเรียกมาแล้วเด้อเขาเจ้าปล่อยมาแล้ว
ครับผม
ซื้อไว้เด้อรีบซื้อไว้เด้อต่องวด
ครับ
เขาเจ้าให้มาตัวใดก็เลยถามแฟนบาดแฟนเลยบอกว่าเพื่อนให้951มา
อืม
ผมเลยเอ้าคัน951นี่ ผีบอกคนคนบอกขึ้นเพราะว่าคนที่บอกน่ะเห็นหน้ากันอยู่เสมอ
ครับ
ก็เลยบอกว่าเป็นคนบ่เป็นผีก็เลยว่าอ้าว1นี่จะเป็นพอ2 ก็เลยตี925และ 915 ยังมา2สุดเลข2 ตัวเนาะ
อืม ครับผม ครับผม ครับครับ ครับ
เลขคำนวณก็มีให้จังสี่ละมีให้ตัวนี้แล้วก็วงกลมให้ตัวนี้แล้ว
ครับ
30และ39
ครับผม
91และ 01ผมจะให้สำนี้
ครับผม ครับผมครับเอาจะได้กระใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเด้อคันผู้ใดมักตัดสองตัว
ขอ ครับครับ ครับ
ก็ตัดครับผมที่จริงแล้วขามาคิดสรุปแล้วนี่เลขบ่หลายตัวดอก
ครับบ่หลายตัว
อาจจะเป็นเบิ้ลเป็นไปได้บ่ในลักษณะหามนี่สิไปท่อนใส่เบิ้ลก็เป็นไปได้
ครับ บ่หลายตัวคือเลขแถวนี้มันเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นแค่สองตัว
ครับผม
ครับมันจะตัวนี้ก็แค่สองตัวได้นี่
ครับผม
ตัวนี้ก็เนี่ยตัวนี้เป็นแค่สองสามตัวเอา
เอาเมื่อนี้ก็ถือว่า
จะอยู่ในนี้ครับ
เฮ็ดคลิปเดียวแต่ว่าได้ทั้งสองอย่างก็คือในส่วนฝันและก็ส่วนเลขคำนวณ
ครับ
ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับชอบประจัดขัดก็ผ่านคันได้ฟังฝันชัดเจนแล้วนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปมาตีฝันคันผู้ใดเห็นแตกต่างไปนอกเหนือไปก็นี่เนี่ยก็ตีความฝันแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับทั้งเฮาก็ ยินดีทุกคนในกลุ่มเฮานี่แหละยินดี น้อมรับ คำที่ ความคิดเห็นของพ่อพี่น้องวันต่อไปคาเทียผู้ใดบางคน
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็พ่อแก่นก็ได้จับคู่ให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้จับเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะค่ะงวดที่แล้วเนี่ยของพ่อแก่นกับเขาเนาะค่ะ07เนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องพ่อแก่นก็ได้จับคู่วงกลมให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดี